สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็มาอยู่ที่หน้าศาลหอปู่ตาบ้านลำโกนนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีนะครับ นำปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม เพราะว่านานแล้วนะครับ ผมไม่ได้มากราบปู่นะครับ เพราะว่าอยากมาอยู่นะครับ แต่ว่าบ่มีเวลาได้มา งวดนี้วันนี้ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ที่ได้มาหาปู่ ได้มาสักการะกราบไหว้ขอโชคขอลาภนำปู่นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม ผมจะมาขอโชคลาภกับปู่ท่าน แล้วก็นะครับ จะไปดูว่าท่านให้โชคให้ลาภไหม แล้วก็จะเบิ่งนะครับว่าสิไปไหว้น้องกุมารนำนะครับ น้องกุมารที่แต่ก่อนผมเคยมากับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นพ่อทองแหล่ หนุ่มอาร์ม ทั้งป้าต่อยนะครับ เคยมานะครับ มาไหว้น้องกุมาร เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนะครับ เคยเข้านะครับ สามตัว แล้วก็พักหลังนะครับ ที่น้องกุมารให้โชคลาภกับทางช่องหนุ่มอาร์มที่มากับบ่าววุฒินะครับ ก็เข้านะครับ เข้าจนบ่แม่นสามโตหรือสองโตนะครับ ผมก็เลยเบิ่งในคลิปเพิ่นอยู่นะครับ มื้อนี้ผมเลยตั้งใจมาหา เพื่อสิมาสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภนำน้องกุมาร ทั้งปู่ตานำนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนของไปเซ่นไหว้กราบไหว้ปู่และน้องกุมารด้วยกันนะครับ โอเคครับ ป่าไม้ต้นไม้ใหญ่หลายครับท่านผู้ชม อยู่หน้าศาลปู่ ทั้งหลังปู่นะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นศาลหอปู่ตานะครับ บ้านลำโกน หรือว่าบ้านน้ำเกี้ยง บ้านโนนพัฒนานะครับ สามหมู่บ้านนะครับ เพิ่นร่วมกันสร้างกันบูรณะ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนะครับ ก็คือหอปู่ตาหรือปู่ตานะครับ ครับ คือปู่ตาท่านนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีช้างม้างัวควายนะครับ เป็นบริวารของเพิ่นนะครับ อยู่ด้านขวามือนั้นก็จะเคยมาไหว้น้องกุมารขอโชคลาภอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เห็นร่องรอยของเล่นน้องกุมารเยอะเลยนะครับ เอ้า ท่านผู้ชม ทำไมไม่เห็นน้องกุมาร น้องกุมารไม่เห็นครับ น้องกุมารหายครับ ผมมาไม่เจอน้องกุมารเลย อุ้ย น้องกุมารเสียครับท่านผู้ชม น้องกุมารหายไปทางไหนครับ ไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม ไม่เห็นน้องกุมารเลย แต่ตรงนี้คล้ายๆ ตัวเลขขึ้นไหมครับนี่ ผมไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ที่ตรงนี้ บ่เห็นยี่ต่อย น้องกุมารเสีย
อุ้ย ท่านผู้ชม น้องกุมารเสีย
น้องกุมารหาย ไม่เห็นเลย
เสียไปไส
นี่แหละปัญหา
เต็มอยู่เด้
แม่น นี่ของเล่นอยู่ใต้
อุ๊ย
อยู่เตียงกับที่อยู่ใต้ศาลปู่นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้มีของเล่นกระจัดกระจายอยู่นะครับ
ของเล่นนี่ แต่ว่าน้องกุมารบ่เห็น
บ่เห็นเลยยายต่อย
ปกติน้องกุมารสิอยู่นี่
แม่น
มีตัวเก่าตัวใหม่แม่นบ่
แม่น
น้องกุมารน่ะ
มีน้องกุมารปากแดงที่หนุ่มอาร์มนะครับ มาขอล่าสุดที่มากับบ่าววุฒิ ผมได้ดูคลิปน้องอาร์มอยู่นะครับ ไม่เห็นเลยครับ
ท่านผู้ชม บ่เห็นแต่ว่าเห็นของเล่นเด้ ของเล่นเยอะแยะเลย เอาดอกผมหัวลุก นี่มันเพิ่นเสียไปไส นี่มันจังได๋ นี่ท่านผู้ชม นี่นะคะ มีแต่ของเล่น ของเล่นเต็มเตียงเลยท่านผู้ชม นี่เลย
ไป เดี๋ยวผมจะได้เตรียมนะครับท่านผู้ชม ดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้ปู่ตาท่านนะครับ น้องกุมารก็ไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม น้องกุมารไม่เห็นเลย ไปนะครับ จะได้
แดงเนาะ
เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้ปู่ตาท่านนะครับ แล้วก็ขอโชคขอลาภกับปู่ตานะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทั้งสองช่องเลยนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม ทั้งมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel นะครับ
ป้าต๋อยเตรียมของนะคะเนาะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
เตรียมดอกไม้ธูปเทียน
รู้สึกประหลาดใจมากนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะมานะครับ ขอโชคลาภกับน้องกุมารแล้วก็ปู่ตานะครับ คือวันนี้มาไม่เจอนะครับ ไม่เจอน้องกุมารเลยนะครับท่านผู้ชม แปลกประหลาดมากครับท่านผู้ชม แล้วก็ปู่ตานะครับ หอปู่ตาแห่งนี้เคยให้โชคให้ลาภนะครับ กำแม่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ผมก็สิขอจุดเลขธูปและเขย่าเซียมซีนะครับ ในการมาขอโชคขอลาภกับหอปู่ตาบ้านลำโกนนะครับ เพราะว่าน้องกุมารไม่อยู่แล้วครับ น้องกุมารไม่อยู่ น้องกุมารหายแล้วครับ นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมานะครับ รถทะเบียน 5153 นะครับ เป็นรถปิกอัพคู่ใจผมนะครับ ที่ออกล่าตระเวนหาโชคลาภนะครับ เลขเด็ดตามศาลปู่ตาต่างๆ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญ นำไปฝากไปต้อนเอฟซีสู่ผู้สู่คนที่กำลังรอชม รอติดตามอยู่ ณ สถานที่อันไกล ซึ่งบ่มีโอกาสได้มา ผมกับป้าต้อยนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับ เป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับทุกท่านให้ได้รับชม ได้เบิ่งนะครับ กับมื้อนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บอกกล่าวอธิษฐานไปนำกันนะครับเด้อ อธิษฐานไปนำกันในการขอโชคขอลาภนำปู่ตานะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามาวิน หม่องนี้ที่เคยเบิ่งคลิปหนุ่มอาร์ม มีลิงพร้อมเด้ เห็น
เออ มีลิง ก็ได้ยินหนุ่มอาร์มว่ามีเห็นลิง ทั้งเห็นหมูป่านำเด้ เห็นหมูป่า แต่หนุ่มอาร์มไปถามชาวบ้านแล้วว่า เห็นหมูป่า ใช่หมูป่าที่ชาวบ้านเลี้ยงไหม ชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครเลี้ยงหมูป่าอยู่ที่บ้านนะครับ ที่หนุ่มอาร์มเห็นน่าจะเป็นวิญญาณที่ท่านปรากฏกายให้เห็น เป็นหมูป่ามาให้เห็น แต่ชาวบ้านบอกว่าอย่าไปทำอะไรท่านนะ อย่าไปฆ่า อย่าไปตี อย่าไปท่าน เพราะว่าถือว่าเป็น เฮ้ย นี่หยัง
อีหยัง
บ่ย่างอยู่ไปทางไหนมากัน
เอ้า
เฮ้ย ท่านผู้ชม
ขนาดตอนกลางวันนี่
เดี๋ยว เอากล้องมาจับเบิ่งกันหน่อย ยายต้อย นี่ บ่ฮู้
ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
มาวินเป็น
ไม่รู้ ผมเห็นอะไรเดิน
เห็นหยังอยู่ทางนั้นบ่
เออ
ท่านผู้ชม มาวินเห็นอะไรเดินอยู่
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
มันเป็นต้นไม้หรือเปล่าน่ะ เห็นต้นไม้ เห็นคือคนยืนน่ะ
บ่เห็นหยังเลยเด้
เห็นคนย่างบ่
แม่น
อุ๊ย ท่านผู้ชม มาวินเห็นเหมือนคนเดิน
เอ้ย เอ้ย ขนคิงลุกเลยยายต้อย
เย็นค่ะ เอ้า
ฮะ
อุ้ย ท่านผู้ชม
อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องปั๊บ รีบไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้เพิ่น มันรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะครับ ต้องรีบขอนะครับ
มาวินเห็นคนเดินอยู่บริเวณด้านข้างศาลตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะครับ เพราะว่า เห็นคักๆ ที่เจ๊ต่อยว่างั้น เห็นคักๆ ที่ เห็นย่างอยู่แบบเป็นผมดำๆ แต่ว่าบ่เห็นหน้า ย่างก้มหน้าจังซี่แหละ
ไป ไป เตรียมดอกไม้ธูปเทียน สาธุ มาวินจุดธูปให้ จุดเทียนให้เพิ่นก่อน ขึ้นไปจุดเทียนก่อน ดีนะมายามกลาง
สาธุ ปู่เด้อ ขออนุญาตจุดเทียนเด้อปู่เด้อ
มายามคืนนี่แล่นป่าลาดเด้อท่านผู้ชม
ผมจะปลูกไว้ จุดไว้ตรงกระถางธูป เพราะว่าเป็นพื้นไม้ กลัวธูปสิไหม้นะครับ ตัวเทียนสิไหม้แป้น สาธุ แต่ว่าก็บ่ไหม้หรอกครับ เพราะว่าหลังจากทำพิธีเสร็จผมก็ได้ดับเทียนให้เพิ่นนำนะครับ สาธุ เดี๋ยวขนมกับดอกไม้ค่อยขึ้นไปถวาย เราอธิษฐานบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ ทำพิธีการถวายเพิ่นก่อน ค่อยไปมอบถวายให้กับปู่ท่านนะครับ ผมลืมเอาไมค์ให้ป้าต๋อย ไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียงป้าต๋อย
ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวบอกกล่าว ตั้งจิตอธิษฐานบอกปู่ หอปู่ตาไปนำกันไปค่ะ
ครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ตา ที่อยู่หอปู่ตาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พร้อมด้วยพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี เทวดาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าโพงเจ้าไพร ทุกท่านที่สิงสถิต ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ นำของมาเซ่นไหว้ถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือปู่ตา หอปู่ตาบ้านลำโกนแห่งนี้ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมี มาหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญ เชื่อมไปให้กับเอฟซีทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมี ขอโชคลาภกับปู่ตาแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ เพื่อมาขอโชคลาภเลขเด็ดของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ปู่ได้ให้โชคให้ลาภเข้าสามโตตรงๆ แล้วเด้อปู่เด้อ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานมาฮอดมาถึง อันใดเฮ็ดบ่ถืกบ่ควร อันใดที่ล่วงเกินปู่ อันใดที่ลูกหลานเว้าไปเป็นวาจาก็ดี การกระทำก็ดี คันบ่ถูกต้อง บ่เหมาะสม ก็โปรดขออภัยให้ลูกให้หลาน ซึ่งลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่น บางสิ่งบางอย่าง บางครั้งบางคราว ลูกหลานอาจกระทำผิดพลาด ก็อโหสิกรรมอภัยให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ และสิ่งใดที่ลูกหลานกระทำดีแล้ว ตั้งใจแน่วแน่ มีความศรัทธาต่อปู่ มีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทำดีแล้ว ถูกต้องแล้ว ปู่ก็ให้โชคให้ลาภ โดยบารมีของปู่ก็เสริมโชคเสริมดวง เปิดโชคเปิดดวง เปิดประตูโชคให้กับลูกกับหลาน กับเอฟซีสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตาม ซึ่งเพิ่นมีความศรัทธาในตัวปู่อยู่แล้ว ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ ของงวดนี้ละ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นี้เด้อปู่เด้อ สำหรับการมาขอโชคขอลาภลูกหลานวันนี้ก็ขอปู่ให้โชคให้ลาภนี่ละ คือลูกขอนี่เด้อปู่เด้อ สามโตแม่นๆ ตรงๆ แตกเปรี้ยงปังโลดเด้อปู่เด้อ สาธุ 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 เป็นขนมนะครับ เดี๋ยวตั้งด้านนี้ สาธุ
แต่ว่าเงียบเลยค่ะท่านผู้ชม เงียบ
สาธุ
เงียบมากนะคะ นี่ค่ะผู้ตามมา ท่านผู้ชม มีต้นไม้ปกคลุม แต่ว่าจง
สาธุ
บางเดียวนะคะ
ปู่เด้อ เข้าสามตัวนะ หยิบเลขธูปมานะครับ วันนี้เสี่ยงทายสองอย่างนะครับ คือเลขธูปกับเขย่าเซียมซี เดี๋ยวให้ป้าต้อยเขย่าเซียมซี ก่อนที่จะเขย่าเซียมซี ผมขอจุดเลขธูปก่อนนะครับ
อย่าจุดไว้ในเลยเด้อ ขึ้นเบิ่งยาก มันสูงแล้วค่ะ ขึ้นบันได เพิ่นเฮ็ดหอ เพิ่นเฮ็ดสูง แต่ว่าก็มีบันไดขึ้น แต่ว่าปู่เพิ่นบ่มีบ้านเลขที่เด้อ
บ่เห็น บ้านเลขที่เพิ่นบ่เห็นเลย สาธุ เดี๋ยวผมหาหม่องปัก
ขนมปัง
สาธุ ปักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ป้าต๋อยเขย่าเซียมซีนะครับ
สาธุเด้อ ปู่ตาหอนาค ปู่หอนาค แห่งบ้านลำโกน
บ่แม่นปู่หอนาคเด้ หอปู่ตา
หอปู่ตา โอ้ หอปู่ตาบ้านลำโกนเนาะค่ะ วันนี้ลูกหลานป้าต๋อยมาขอโชคขอลาภ มาขอเขย่าเซียมซี ขอให้ปู่หยิบเลขเซียมซีออกให้สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 มาขอโชคขอลาภ หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อ สามโตตรงๆ เด้อปู่เด้อ
สาธุ เอ้า หล่นออกมาพร้อมกันสามไม้เลยนะครับ
ท่านผู้ชม ตัวใดหล่นก่อน
ไม้แรกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม้แรก หมายเลข 1 นะครับ นี่คือไม้ที่สอง หมายเลข 8 ไม้ที่สาม หมายเลข 6 นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 1 กับ 7 พี่น้องกันนะครับ เป็น 186 นะครับ
186 เนาะค่ะ หล่นออกมาพร้อมกันสามไม้
ครับ
ขอสามไม้ สามโตก็หล่นออกมาสามโตเนาะค่ะท่านผู้ชม
สาธุ ปู่เพิ่นให้แล้วนะครับ
ปังๆ เด้อปู่ 186 หรือว่า 189 นะคะ
ครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับการขอเซียมซีเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ รอเลขธูป เพราะว่ามื้อนี้มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่าง กับปู่หอ หอปู่ตาเนาะค่ะ หอปู่ตาแห่งบ้านลำโกน
ครับ
ว่าครั้งนี้แปลกท่านผู้ชม น้องกุมารหาย แต่ว่าได้เบิ่งคลิปหนุ่มอาร์มอยู่ หนุ่มอาร์มมาล่าสุดกับบ่าววุฒิ มาขอกับน้องกุมาร ป้าต้อยมากับมาวิน บ่เห็นน้องกุมารท่านผู้ชม
เห็นแต่ของเล่น
แปลกมาก
เห็นแต่ของเล่นนะครับ แปลกมากครับท่านผู้ชม ไม่รู้มีใครมาขโมยน้องกุมารไป หรือว่าน้องกุมารเพิ่นหายตัวไปจังใด ผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่หายไปจริงๆ ครับ ผมหารอบแล้วไม่เจอ ไม่เห็นเลยนะครับ
แปลกนะคะท่านผู้ชม
วันนี้ก็อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ เป็นพายุ เป็นมรสุมเข้า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปตกอยู่หม่องใดนะครับ ครึ้มมา 2 มื้อแล้วนะครับ
แต่ว่ารอเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว
เอางี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหม่องนี้เป็นป่านะครับ อันตรายนะครับ อยู่โดนบ่ได้ ทั้งยุงก็หลายนะครับ ยุงนี่ส่ำแมงเม่าเลย มันหลายนะครับ
ต้องคอยระวัง
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูปนะครับ แล้วก็จะได้ลากลับเลยนะครับ ไปดูเลขธูปลากลับเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม ที่มาวันนี้ก็ด้วยนะครับ รถปิกอัพที่เดินทางมากับป้าต่อยนะครับ 5153 นะครับ ผมมานานแล้วจำไม่ได้ ตรงจะเห็นรังฮังผึ้ง ผึ้งหลวงนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ แต่มาปีนี้ไม่เห็นนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่ามาครับ เดี๋ยวให้ป้าต่อยไปส่องดูเลขธูป เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นผลไม้ป่า เป็นบักกี้โกยนะครับ บักกี้โกย ลำต้นมันเป็นเถาเครือขึ้นไปนะครับ พวงนะครับผม หลายนะครับ คล้ายๆ องุ่นเลยนะครับ เอิ้นบักกี้โกยป่า ลูกกินได้นะครับ เถาวัลย์นี้ก็กินได้ ปอกเปลือกกินนะครับ เถาก็กินได้ มันออกรสเปรี้ยวๆ นะครับ นี่เป็นเถามานี่ครับ ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นเคียบักกี้โกยนะครับ ภาคกลางน่าจะเรียกองุ่นป่ามั้งนี่นะครับ นั่นมันก็เป็นป่าไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีเห็ดออกหรือเปล่า แต่เมื่อกี้นะท่านผู้ชม ตอนที่กำลังจะทำพิธีนะครับ ผมเห็นคล้ายๆ มีคนเดินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ คนเดินก้มหน้า ผมยาวนะครับ ผมยาวๆ แล้วก็หายไปเลย ผมเอากล้องมาเพื่อจะดูก็ไม่เห็นนะครับ จะว่ามีเป็นคนบ้า คนเสียสติมาเดิน ก็น่าจะเห็น ก็น่าจะตามทัน แต่นี่ไม่เห็นเลย เห็นแต่ครั้งแรก แล้วก็แวบหายไปเลยนะครับ ผมยาวๆ นะครับ แล้วก้มหน้า เดินก้มหน้า ผมจะเอากล้องมาดูไม่เห็น อุ้ย แปลกมากเลยครับ ขนาดกลางเว็นเลยครับนี่ หลอนมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้านหลังศาลนะท่านผู้ชม
639 นะคะท่านผู้ชม 639 สำหรับตัวเลข
นี่คือด้านหลังศาลปู่
ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นี่คือ พ.ศ. สร้างนะครับ เป็นศาลบ้านลำโกน บ้านน้ำเกี้ยง บ้านโนนพัฒนานะครับ สร้างเมื่อ 18 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2561 สิ้นเงินงบประมาณไป 47,347 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านนะครับ ที่ได้ร่วมกันสร้างหอปู่ตาถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นปู่ตาที่เพิ่นคอยปกปักรักษาชาวบ้าน รักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นปู่ตาที่ชาวบ้านนะครับ ให้ความเคารพ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านสู่ผู้สู่คนนะครับ แม้แต่ผมอยู่บ้านอื่นนะครับ ผมก็ให้ความเคารพ ให้ความศรัทธาปู่ ก็ได้มากราบมาไหว้ปู่นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกัน น่าจะไหม้หมดแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เลขธูป 639 นะครับ เลขธูป 639 เลขธูปที่จุดขอกับหอปู่ตาหรือปู่ตาบ้านลำโกนนะครับท่านผู้ชม 639 นะครับ ก็ขอให้โชคดีปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางให้กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากลอตเตอรี่ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่เอ้ย ขอให้ปังๆ เด้องวดนี้ ไปนะครับ สำหรับวันนี้มาการมาขอโชคลาภ มาเซ่นไหว้ มาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ ก็ได้โชคได้ลาภนำปู่แล้วนะครับ ก็สิได้กราบลาปู่ ลูกหลานก็สิได้ลากลับบ้านกลับซองเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อปู่เด้อ พร้อมกราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขา พระแม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ไปนำเด้อครับเด้อ ลา FC ทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับช่องมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายที่มาตามขอโชคลาภกับปู่ตาวันนี้ก็ ขอลาท่านและก็ลา FC ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ